วันนี้เวลา 9:52 นาทีสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังซุกและสมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังซุกแห่งภูฏานเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะที่หน้าพระโกศพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีนายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จและนำเสด็จขึ้นพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาททางอัฒจันทร์ทิศเหนือ และมีท่านผู้หญิงบุตรีวีระไวยทยะ รองอธิบดีกรมกิจการในพระบรมวงศานุวงศ์ถวายคำบรรยายเรื่องการพระราชพิธีพระบรมศพ ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปอาคารหน่วยราชการในพระองค์ 904 ทิศตะวันตกทรงลงพระนามาภิไธยในสมุดถวายความอาลัย ทั้งนี้สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกและสมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังชุกแห่งภูฏานจะเสด็จพระราชดำเนินไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังในตอนค่ำวันนี้ด้วย